สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ VTCT Thai Massage นะคะ ที่ห้องเรียน KruKat ตอนนี้เราอยู่ที่รุ่น เก้าสิบเอ็ด แล้ว เย้
เย้
นะคะ ก็สนุกสนานนะคะ ได้ทำกิจกรรมเนาะ เราทำแฟ้มรายงาน เราได้เรียน practical แล้วเราก็ได้เพื่อนเยอะแยะเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เป็นไงมั่งคะ
Happy ค่ะ สนุกมากและได้ความรู้ด้วยค่ะ
อาหารก็อร่อยด้วยค่ะ
เอาทีละคนค่ะ ที่ใหญ่เลยค่ะ พี่นีน่าเป็นไงมั่งคะ
รุ่นนี้รุ่นที่ เก้าสิบเอ็ด มีความสุขมากๆนะคะ ที่เจอครูแคทแล้วก็ครูฝนแล้วก็เพื่อนๆค่ะ มีความสุขจริงๆมากๆ
แล้วครูฝนสอนเป็นไงมั่งได้อะไรมั่งคะ
สอนดีมากเลยค่ะ ไม่บอกไม่ลึกเลยที่นะ
อ่ะคนต่อไปค่ะ
เขาบอกว่าพูดไม่เป็นนะ แต่ว่าเรียนน้อยต่อยหนักเนาะตั้งใจเรียนใช่ไหม
อ่า อีกคนนึงค่ะ
ขอบคุณครูทั้งทุกคนค่ะ ก็เป็นอะไรที่มีประสบการณ์ใหม่ ๆ แล้วก็ได้เพื่อนใหม่ ๆ แล้วก็การสอนก็ไม่ทำให้เครียดเกินไปแบบ relax ไปในตัวแบบว่าทำให้เราสนุกไปกับครูด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครูแคทและครูฝนนะคะ ได้ความรู้เทคนิคใหม่ ๆ ไปเพิ่มในการทำงานได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณครูแคทและทีมงานค่ะ นอกจากความรู้แล้วยังแบ่งปันประสบการณ์ แล้วก็เป็นแรงบันดาลใจ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะที่ได้มาเรียนด้วยกันนะคะ ที่ห้องเรียนครูแคทที่ลอนดอนนะคะ ไม่มีประสบการณ์นวดไม่เป็นเราก็สอนนะคะ หรือว่ามีประสบการณ์แล้วอยากจะมาหาเพื่อนนะคะให้เปลี่ยนประสบการณ์ใหม่ๆ ต้องการใบเพื่อใช้เปิดร้านนะคะ แล้วก็เพิ่มโอกาสอื่นๆนะคะ ก็ยินดีต้อนรับที่ห้องเรียนครูแคทค่ะ สำคัญยังไงคะ
ก็ทำให้เรารู้ว่าว่าเขาเราบริการเขาดีแค่ไหน หรือว่าเขาชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน
จริงๆ มันเป็นการ improve your business improve your job improve your ability มันเป็นเป็นสิ่งที่ reflection บางทีเราก็อยากจะแหมนวดดีอยู่แล้วแหละ pro master อ่ะสิบห้า ปี สิบ ปีใช่ไหมคะแต่ว่า feedback ของลูกค้าก็คือยัง concern ว่ามาตรฐานเรายังคงโอเคเปล่า ถูกไหมบางทีเราอาจจะโลกมันเปลี่ยนไปอ่ะ เทคนิคเราอย่างเงี้ยบางทีบางทีเขาไปเจอที่อื่น แล้วเขา feedback มาว่าฉันไปนวดตรงนี้มาแล้วฉันได้แบบนี้ แล้วก็ทำให้เราพัฒนามากยิ่งขึ้น ข้อที่หนึ่งก็คือเรื่องของ improve your ส่งผลกับ you เองนั่นแหละ หรือว่าธุรกิจของ you นั่นแหละ you เป็นเจ้าของร้าน ถ้า you ทำดี protect ดีมันก็มีผลต่อธุรกิจของ you ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่มาแสดงก็คือ on your own นะคะ own action อือฮึข้อที่ หก นะคะ เขาบอกว่ากรณีที่เราจะแบบเริ่มดำเนินการหรืออัปเดตนะคะโควิด สิบเก้า ไอ้ procedure เนี่ยเมื่อไหร่นะคะคำตอบคือข้อ C prior to their appointment ตั้งแต่ที่ลูกค้าเนี่ยก้าวเข้ามาในร้านเลย เราก็จะมีเรื่องของอะไรคะสกรีนใช่ไหมสกรีนในการหาอาสอบถามอาการมีไข้ขึ้นสูงไหมเช็ค temperature ถูกไหมอ่าอันนี้เขาเลยคำตอบก็คือ prior to their appointment ทุกครั้งที่ลูกค้าเข้ามาในร้านหรือว่าจองเลย เราก็มีการเช็คเลยนะคะ